ย็นมาได้เนี่ย มาดูนี่ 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 มิกมาดูนี่
โอเค
มานี่เธออย่าร้องไห้
มาดูข้างล่าง ชิ
ห้ามเอามือแหย่เข้าไปนะ
โอเครู้แหละเดี๋ยวไป
อ่ะ ข้างหลังเนี่ยมันจะมีเครื่องคอมเพรสเซอร์อยู่ เครื่องคอมเพรสเซอร์เนี่ย มีหน้าที่เอา
เอาความเย็นมา
ใช่ เอามาจากกระแสไฟฟ้า
แล้วอันนี้ซื้อเท่าไหร่เนี่ย
เออ เอานั่ง
เท่าไหร่เนี่ย
อ่ะ คอมเพรสเซอร์เมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหม คอมเพรสเซอร์เนี่ย เอากระแสไฟฟ้ามาจากสายไฟ แล้วมาทำปฏิกิริยาทางกลไกกับน้ำยา ที่สร้างความเย็น หรือศัพท์ชาวบ้านเขาเรียกว่าน้ำยาแอร์นะ พอเกิดไอความเย็นขึ้นมา ก็ปล่อยไอความเย็นเนี่ยเข้ามาในตู้ เพื่อให้ตู้มีอุณหภูมิที่เย็น เพราะฉะนั้น ทุกครั้งที่เราเปิดตู้ปึ้ม
ขอเข้าไป โคตรหนาวเลย
เนี่ยทุกครั้งที่เราเปิดตู้นะ
โคตรหนาว
ความเย็นที่มันอยู่ในเนี้ย เวลามันอยู่ในตู้เนี่ย เวลาคอมเพรสเซอร์ปล่อยออกมาฟึบ มันก็ยังอยู่ในนั้นใช่ไหม เออ มันไม่ไปไหน คอมเพรสเซอร์ก็ฉันปล่อยความเย็นไปละ ฉันก็พักผ่อนได้ แน่ พอพักผ่อนได้ก็คือ
โอ้ไม่
เดี๋ยวมันพักผ่อนได้ก็คือคอมเพรสเซอร์ไม่ได้ทำงาน ไม่ได้เอากระแสไฟฟ้ามาทำงาน แต่ทุกครั้งที่เราเปิดตู้เย็น จึง
รู้แหละว่ามีนี่เอาไว้ปิดไฟ รู้แหละ
ทุกครั้งที่เปิดตู้เย็น ความเย็นมันออกมาฟึบ นี่ความเย็นออกมาแล้วนะออกมาแล้วคอมเพรสเซอร์ทีนี้คอมเพรสเซอร์แบบเฮ้ยเฮ้ยความเย็นหายไป ความเย็นหายไปไหม อย่าเพิ่งเปิด
โอ้ย
นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน
รู้แหละว่าถ้าเราเปิดมีแสงมาพอเราปิดมันจะมืดด้วยตัวอย่างนี้อ่ะ
ใช่อ่ะ ทีนี้ความเย็นหายไปละคอมเพรสเซอร์ก็เฮ้ยความเย็นหายไปแล้วต้องจ่ายความเย็นให้ไปใหม่คอมเพรสเซอร์ก็ไปเอากระแสไฟฟ้ามาเอามาแล้วปุ๊บสร้างความเย็นจ่ายเข้าไปในตู้ใหม่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร อ้าวผู้ผลิตไฟฟ้ามาแล้วมาจ่ายตังมาจ่ายตังมาคุณเอาไฟฟ้าฉันไปใช้ใช่ไหม เห็นไหม ทุกครั้งที่เราเปิดตู้เย็นเราจะสูญเสียเงินค่ากระแสไฟฟ้า เก็ตไหม เก็ตไหม
ไม่กินเหมือนกันนะ
ฮะ
ไม่กินเหมือนกัน
เข้าใจไหม เข้าใจนะ ว่าทุกครั้งที่เราเปิดตู้เย็น เราจะเสียเงินค่ากระแสไฟฟ้าที่เอามาให้คอมเพรสเซอร์ทำงานเพื่อผลิตความเย็นคืนไปในตู้ที่เราเปิดให้มันออกมา โอเค เก็ตไหม แต่
หา
เมื่อไหร่ที่เราเปิดตู้เย็นทิ้งไว้แบบนี้ คอมเพรสเซอร์ก็จะทำงานตลอดเวลา ทำงานตลอดเวลา จากที่ว่า กระแสไฟฟ้าที่ทำงานเป็นชั่วขณะ จากคอมเพรสเซอร์ที่ให้ความเย็นก็จะทำงานตลอด ทีนี้แหละ กระแสไฟฟ้าที่เราต้องใช้ก็คือตลอดเวลา เพราะฉะนั้นสิ่งใดจะเกิดขึ้น สิ่งใดจะเกิดขึ้น
ค่าไฟสูง
ใช่ เราต้องจ่ายค่าไฟฟ้าตลอดเวลา เห็นไหม
ก็ผมไม่ได้เป็นคนทำนะทำไมผมต้องนั่งฟังด้วย
อ้าว ฟังเป็นความรู้
ผมรู้อยู่แล้ว
เวลาเห็นคนอื่นทำจะได้บอกได้ อ่ะ และ
เพิ่งรีบเกินไปเอง
มานี่มิก
จะไปตู้ใหม่ก่อน
ยัง และผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อไป อ่ะ รู้ไหมผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อไปคืออะไร
ผมก่อน
สมาร์ท <coughs> โอ้โห เอาขนมมานั่งกินเลย มานั่งตรงนี้ มานั่งใกล้ๆนี่ มานั่งใกล้ๆ เออ นั่งแล้วโอเค อ่ะ แล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อไปคืออะไร ตรงนี้มาด้วย
ไม่รู้
มา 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 จ๋อจ๋อจ๋อ อ่ะ ไป เท้าติด แล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อไปอะไรรู้ไหม
ไม่รู้
ดังขั้นต้นที่พ่อบอกไว้ว่า ตู้เย็นมีหน้าที่ สร้างความเย็นและรักษา อาหารสดให้สดใหม่ตลอด นะ อ่ะ รักษาอาหารให้สดใหม่ตลอด และทำอุณหภูมิให้น้ำแข็งหรืออะไรแข็ง ตลอดเวลา แต่ถ้าเราเอาความเย็นมันออกไป ไอ้นั่นก็ทำงานไม่ไหวอ่ะ
ดิ
เออ ในช่วงปริมาตรของตู้แค่เนี้ย มันก็ทำงานแป๊บเดียวใช่ไหม แต่พอเปิดออกปุ๊บ ปริมาตรของตู้เพิ่มไหม เนี่ย เปิดตู้ปุ๊บ ปริมาตรของตู้เพิ่มไหม
พ่อครับ ว่า
มานั่งก่อน มานั่งก่อน เออ
แล้วมันราคาเท่าไหร่เนี่ยไอ้ตู้เย็นเนี่ย 10,000
โอ้ยเป็นหมื่น
ฮะ
อ่ะ
หมื่น
ปริมาตรของตู้เพิ่มขึ้น เพราะว่าความเย็นที่ออกมาปุ๊บ มันไม่ถูกอิ่มตัว ใช่ไหม นี่ ความเย็นที่ออกมามันไม่อิ่มตัวใช่ไหม มันก็กระจายออกไป กระจายออกไป กระจายออกไป
โลก
จุดความเย็นในเนี้ย มันก็ไม่ถึงจุดที่ต้องรักษา อาหาร ให้สะอาดให้สด
มันก็ยังเน่าเลย
นะ ถูกต้อง อาหารก็จะเน่า
ตอบมานานแล้ว
อ้าวเหรอโอเค ถูกต้อง อ่ะ พอเน่าเสียปุ๊บ ไม่ใช่เฉพาะค่าไฟละที่เราต้องจ่าย ค่าอาหารที่เราซื้อมา รู้ไหมเราซื้ออาหารมาใส่ตู้เย็นครั้งครั้งหนึ่งเท่าไหร่
หมื่น
อืม
หมื่น
เท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่ หนึ่งหมื่น
ใช่ 900 1,000บางทีแบบเราไป ตลาดไปอะไรอย่างเงี้ย เราจ่ายเงินกันที400-500 600-700บางทีเราไปแมคโครอย่างเงี้ย เราจ่ายเงินกันเป็นพันเพื่อซื้ออาหารมาใส่ตู้เย็นไว้ เพื่อจะเก็บไว้กินหลายๆวัน แต่พอความเย็นไม่มี มันก็พัง เนี่ยชอบเปิดเอาน้ำแข็งก้อน เปิดน้ำแข็งก้อนหนึ่งวันหลังพ่อจะเอากล่องมาตังมาวางตรงนี้ เปิดครั้งหนึ่ง5 บาท ดีไหม
ไม่ได้
อันนี้3 บาท อันนี้ความเย็นเยอะหน่อย
รู้ ดูข้างหลัง
5 บาท3 บาท
ดูข้างหลังเลย ว่าเป็นยังไง ถ้าเราซื้อไอ้นี่มามันจะมีแต่เย็นเย็นเย็นไปเรื่อยๆ
เออ ซื้อมาไว้นอนดีไป
ไม่ดีกว่ามันเย็นเยอะจะเป็นหมีแข็ง
โอเคนะ เก็ตไหมมีคำถามไหม
มี
อ่ะคำถามถามมา
นอนในตู้เย็นได้ไหม
ได้ เธอจะทนความเย็นความหนาวได้ปะล่ะ
ได้
เออ
หัวทนไม่ไหวหนูก็แข็งแล้วแข็งแล้วแข็งแล้วตาย
ใช่ แข็งแล้วก็ตาย อ่ะมีคำถามต่อไปไหม
นี่
อ่ะถามว่า
ไม่มี
ไม่มี
คำถามถามว่าพ่อจะบ่นถึงอะไรเมื่อมาทำ
ก็ต้องรับรู้ทั้งคู่ เปล่า
No, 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 no ผมรู้อยู่แล้ว
อ่ะโอเค เก็ตนะ เข้าใจแยกย้าย เดี๋ยวดูหูดิ โอ้โห เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาจริงนี่หว่า มันโบนี่หว่าเนี่ย มันไม่ตันเลย